มาเรียกเข้ามานี่คือการท้าทายหินย้อมสีแบบใหม่แบบสับถ้าพลาดโอกาสนี้ไปจะหาไม่ได้อีกแล้วนะ มาไหนขอขอคุยหน่อย <laughs> มันไม่น่าใช่ quest มั้งคุณ โอ้โห ไม่น่าใช่ quest แต่ว่าแต่ว่ามีตัวเรามาเออแขกจากต่างแดนท่านนี้ฮะ ว่าไงฮะ เอาแล้วน้องอยู่ในกรงทำไมอ่ะเรียกได้ว่ามาเร็วไม่สู้มาได้จังหวะเลยล่ะวันนี้นะฉันเพิ่งจะตั้งแผงลอยนี้เองพวกเธอก็มาถึงที่นี่กันแล้วกล่องใหญ่ด้วยคุณอืมดวงดีจังเลยนะอืมดวงคุณก็ดีนะเปล่าดิฉันไม่ได้หมายถึงดวงของฉันซะหน่อยหมายถึงดวงของพวกเธอพวกเราดวงดีอ่ะหรือว่ายังไง <laughs> ไปมอนมีเสียงเปลี่ยนเออใช่ใช่ไม่ว่าใครก็มีโอกาสได้เข้าร่วมการท้าทายหินย้อมสีซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานของภูเขา อ่าภูเขาเนี่ย <laughs> หัวเจดหรือเปล่าคุณแบบอ่าเหมือนน่าจะเป็นหมายถึงสีที่มันสดขึ้นอะไรประมาณนี้ความสดใสหรือเปล่านี่คือบททดสอบที่ผู้กล้าของเจ้าแห่งลมราตรีในตำนานอ่ะเออ มันเป็นบททดสอบที่วาเลจอดดาเกนทิ้งไว้มีจุดประสงค์เพื่อฝึกฝนความจำ อ่ะความจำด้วยเหรอและความสามารถในการรับรู้สีสันของคนในเผ่าคือเผ่าเนี้ยมันต้องรับรู้สีเยอะเนาะคุณ <laughs> ก็คือเขาทำสิ่งทอด้วยแหละเจ้าแห่งลมราตรีมีผู้กล้าที่มีชื่อแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ประวัติศาสตร์ของชนเผ่ามันยาวนานมากคนต่างแดนอย่างพวกเธอจะรู้หมดได้ยังไงแต่คุณไม่ใช่เจ้าแห่งลมราตรีเฮ้เฮ้การสืบทอดภารกิจบททดสอบของผู้กล้าและการที่ฉันมาเป็นคนของเผ่าไหนมันเกี่ยวอะไรกันล่ะเผ่าทั้งหกก่อตั้งมานานขนาดนี้แล้วกำแพงระหว่างเผ่าถูกทำลายไปนานแล้วโอ้โหไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะเราว่ามันแปลกๆเอาเป็นว่าแค่จางตานแดนผู้ดวงดี <laughs> เสียงมันแปลกๆไหมคุณลองฟังกติกาของการท้าทายหินย้อมสีดูหน่อยไหมล่ะบอกตามตรงนะรางวัลที่ฉันเตรียมไว้น่ะเยอะจนฉันรู้สึกเสียดายเลยเอ๊ะจริงเหรอไปมอนโดนตกแล้วคุณถึงจะรู้สึกน่าสงสัยอยู่นิดหน่อยอะแต่ฟังดูก่อนก็แล้วกันเนาะดีไหมอะนักเดินทางอืมถึงบอกว่าไม่ฟังเธอก็ฟังปะนักผจญภัยยังไม่ควรพลาดโอกาสที่จะได้รางวัลหรือเปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า <laughs> แหมไปมอนถ้างั้นฉันในฐานะผู้สืบทอดของผู้กล้าวาเลนเกนวาเลนการคุณจะอธิบายกติกาให้ฟัง ทำไมชื่อมันเปลี่ยนปะ ไม่เหมือนกันเหรอเออเหมือนเหมือนกันแล้วนะเฮ้ยคนจากต่างแดนอย่างพวกเธอนี่จำชื่อผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ได้หรอกไงแต่แต่นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสรุปกติกามันเป็นงี้นะเมื่อเริ่มท้าทายพี่น้องอิโตมิซาเรียนที่อยู่ข้างๆฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะจะสร้างหินย้อมสีที่มีสีแตกต่างกันบนแท่นที่ว่างเปล่า แท่นเนี่ยเหรอ แต่หินย้อมสีพวกนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็วสิ่งที่พวกเธอทำก็คือใช้น้องโมเนตูสีนวลพวกนี้นะคะย้อมสีของหินที่เกี่ยวข้องขอแค่เป็นสีที่เหมือนกันก็จะผ่านบททดสอบไงล่ะจริงๆแล้วมันเป็นเกมทดสอบความจำอะไงง่ายใช่ป่ะฟังแล้วก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี้อีกอย่างพวกเรามีกันตั้งสองคนแค่จำสีบางส่วนให้ได้ก็พอแล้วดิใช่แล้วใช่แล้ววันนี้พวกเธอโชคดีสุดๆไปเลยนะแต่ก็เป็นวันโชคร้ายของกระเป๋าเงินของฉันน่ะ ถ้าอยากเข้าร่วมแล้วก็ห้าร้อยโมล่าต่อหนึ่งครั้ง อะไรนะต้องจ่ายก่อนเนาะ แขกจากต่างแดนตัวน้อยผู้นี้คงไม่รู้สินะว่าการสืบทอดบททดสอบของผู้กล้าแห่งนักลานจากรุ่นสู่รุ่นนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากน้อยมากมายเท่าไหร่ความลำบากของพวกเรานั้นไม่สามารถบอกให้คนนอกรู้ได้นี่มันหลอกกินกันนี่ว่ายิ่งไปกว่านั้นถ้าเทียบกับรางวัลใหญ่แล้วห้าร้อยโมล่ามันน้อยมากเลยนะเฮ้ยมันเหมือนเป็นของเล็กน้อยที่ใช้เพื่อทดสอบความจริงใจของผู้ที่ต้องการเข้าร่วมบททดสอบเลยก็ว่าได้อะนะ ก็ได้ก็ได้เออเรื่องค่าใช้จ่ายไปม่อนจ่ายเองนักเดินทางชนะให้ได้นะ ได้เลยถ้างั้นทั้งสองท่านจะเริ่มกันเลยปะล่ะ ยังยังไม่เริ่มเหรอเริ่มเลยฮะเยี่ยมเลยน่าตื่นเต้นจริงๆมีผู้ท้าทายหน้าใหม่มาเข้าร่วมการท้าทายหินย้อมสีก็น่าตื่นเต้นนี้อีกแล้วฮะอะไรนะที่น่าตื่นเต้นไม่ใช่ก็มาเริ่มท้าทายกันเถอะอือหือ คุณนี่มันไม่น่าใช่ quest อันแรกสีเหลือง อันที่สองสีฟ้า อันที่สามสีแดง โอเค แล้วทีนี้อันนี้ไม่น่าใช่ quest คุณเพราะว่าไม่มีไม่มี quest ขึ้นนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันแค่ความสำเร็จเฉยๆว่าไง ต้องการทำความกติกาตามความ อืมพร้อมแล้วก็บอกฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ อันแรกมันสีเหลืองเนาะคุณอันที่สองสีฟ้าและอันที่สามสีแดง งั้นเราก็ยิงสีฟ้าไปอ้าวเก็บใหม่ โทษโทษเรายิงสีฟ้าไปตรงนี้นี่แหละ เป็นไงบ้างเตรียมคำตอบไว้ยังถ้าพร้อมแล้วก็บอกฉันได้เลยอันสุดท้ายมันสีแดงอยู่แล้วอ่ะ อืมหินสีของหินที่ปรากฏในบททดสอบก่อนหน้านี้มันเป็นสีอะไรกันแน่นะเป็นไงเตรียมคำตอบไว้ยังเตรียมแล้วฮะ เอาล่ะขอดูหน่อยผลลัพธ์เป็นไง เรียบร้อยเยี่ยมไปเลยผ่านด่านแรกไปได้สบายๆนี่ไงล่ะคุณ มันมันไม่ยากมีน้องสีแดงตรงนี้เนาะ ทีนี้เราเราก็เก็บไปก่อนก็ได้ แล้วทำไมน้องอยู่ตรงนี้อ่ะ
悪くないわね。
ไอ้กุญแจที่อยู่ข้างโพเดียม อ่า น้อง น้องคุย เราเรายืมน้องมาแถวนี้แป๊บหนึ่งคุณเราอยากคุยกับน้องมากเลยอ่ะ ยืมน้องแป๊บหนึ่ง กุ๊กกู้ ขอคุยกับน้องหน่อย น้องว่าไงเฮ้อเมื่อไรจะได้ออกไปอ่ะเขาคนนั้นเป็นพวกต้มตุ๋นน่ะฮือ แล้วคนนี้ว่าไงอ่ะ คุยกันหน่อยมีตรวจสอบด้วยเอาได้กุญแจมาน้องไปที่เหนื่อยละต้องระวังให้ดีชาวเผ่าคนนี้เจ้าเล่ห์มากเฮ้อ อ๋อ คุณคะ กุญแจอันนี้ใช่ที่เราเจอบนแท่นเบ้าอ่ะ ใช่ใช่ไปม่อน <laughs> เก็บเห็ดไม่ได้แย่งน้องเปิดกรงก่อน น้องออกมา น้องออกไปนะ น้องออกไปเนาะ น้องออกไปเดี๋ยวน้องคุยกันก่อน ขอบคุณนะในที่สุดก็ออกมาได้สักที อือหือแต่เราปล่อยน้องออกมาก่อนไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราเริ่มรอบสองนายไปขังเขาไว้เหรอเนี่ยอืมอย่างที่พวกเธอเห็นนี่ยังห่างจากรางวัลใหญ่อยู่นิดหน่อยอะนะ สรุปแล้วไงเล่นต่อปะห้าร้อยโมล่านะสำหรับการเข้าร่วมหนึ่งครั้ง <laughs> ลุยกันนะค่าสมัครมีอีกเยอะฮิฮิห้าร้อยโมล่าขอบคุณที่อุดหนุน เอาละถ้างั้นการท้าทายหินรอบรอบรอบหินย้อมสีรอบที่สองจะยากขึ้นกว่าเดิมผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะมาเริ่มกันเลยมาฮะ เยี่ยมเลยมันน่าตื่นเต้นนักเดินทางจากต่างแดนแขกผู้ยิ่งใหญ่คราวนี้จะผ่านบททดสอบไปได้ปะล่ะ อือ เออเป็นฟ้าเหลืองแดงแดงนะคะฟ้าเหลืองแดงแดงโอเค เราขยับได้ยัง ขยับได้แล้ว เอา ฟ้าเหลืองแดงแดงเก็บสีเหลืองมาก่อน เราต้องย้อมสีเหลืองคืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันสีแดงมาอีกอันหนึ่งถ้าพร้อมแล้วก็บอกฉันนะ เออ อันนี้ พร้อมแล้วฮะ มามู อืมดูเหมือนจำนวนก้อนหินจะเพิ่มขึ้นนะสีมันเป็นไงเป็นไงเตรียมคำตอบไว้หรือยังสำเร็จแล้วฮะ เอาล่ะขอฉันดูหน่อยผลลัพธ์เป็นไงบ้างนายมันคนที่สุดยอดด่านที่สองนี้หยุดเธอไม่ได้เลย นายมันคนที่ขังเซาเรียนไว้นิสัยไม่ดี <laughs> เราสีที่จ้องจำเพิ่มขึ้นแต่ตอนที่ย้อมหินสีเป็นสีถูกต้องนั้นไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อยถึงจะมาจากต่างแดนแต่ก็เป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมจริงๆในที่สุดก็มาถึงบททดสอบนี้แล้วขอแค่ตอบถูกก็จะถือว่าผ่านบททดสอบสุดท้ายฮะถ้าผ่านบททดสอบสุดท้ายนี้ได้รางวัลก็จะเป็นของเธอว่าไงไปกันต่อเลยปะอ่ะห้าร้อยใช่แล้วห้าร้อยมาละขอบคุณที่อุดหนุนนะครับรอบที่สามของการท้าทายหินย้อมสีคุณแขกจากต่างแดนกับบททดสอบสุดท้ายของการต่อสู้มันช่างน่าตื่นเต้นจริงว่าไงเริ่มกันเลยป่ะ เออมามามาเยี่ยมเลยถ้างั้นจะผ่านไปได้ไหมนะบททดสอบนี้ แดงเหลืองเออแดงเหลือง แดงน้ำตาลเหลือง <laughs> ฟ้าน้ำตาล <laughs> แดงน้ำตาลเหลืองฟ้าน้ำตาลค่ะ แดงอันแรกแดงก่อน แดง เสร็จแล้วต้องเป็นน้ำตาลน้ำตาลต้องเป็น อ่า แดงน้ำตาล มันเหลืองไหม <laughs> เอาไม่ใช่มันต้องเหลืองคุณ มันต้องเหลืองอันเนี้ยเหลือง แล้วก็อันนี้เอาฟ้ามา เหลืองฟ้า แล้วก็น้ำตาลมันคือน้ำตาลมันคือแดง อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม มันมันก็เอาไม่ใช่เอาเอาออกได้ไหมอ่ะ อันนี้มันส้มอ่ะ <laughs> เอาล้างได้ไหมอ่ะ เอาน้ำล้างไม่ได้หรอ <laughs> เติมน้ำ ล้างน้ำให้หน่อย คุณคะ ล้างน้ำให้หน่อยแป๊บหนึ่ง บททดสอบสุดท้ายมันต้อง มันต้อง ยังลงสีไม่เสร็จ ความทรงจำก็จะจาง เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ แป๊บนึงอ่ะ ไหนขอตอบไปก่อนก็ได้อ่ะ ขอดูหน่อยผลลัพธ์เป็นไง มันไม่ใช่ มันต้องเป็นน้ำตาล มันต้องไม่ต้องเติมอะไรเลย อย่าเพิ่งท้อนะ <laughs> ลองดู ไม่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 ได้ท้อ แต่ถือเติมผิด <laughs> อ้าว ขอฟังกติกาไม่ต้องกติกาแล้ว ขออนุญาตนะคุณ กดผิดค่ะ ไปรอบที่สาม มาเริ่มกันเลยนะฮะ นั่นน่าจะสีเหมือนเดิมไหม แดงเหลืองฟ้า ก็คือน้ำตาลสองอันนั่นแหละคุณ คือไม่ต้องย้อมเนาะ เราแค่ เรานึกว่ามันจะผสมแล้วเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้น มาเอาแดงมาก่อน แดง แดงตรงนี้ แดงเสร็จแล้วเอาสีเหลือง สีเหลืองอันกลาง เสร็จแล้วก็สีฟ้า สีฟ้าอันนี้ แล้วก็ไปคุยกับเขาเนี่ยแหละ เป็นไงบ้าง เตรียมคำตอบไว้ยังสำเร็จแล้วฮะ ขอดูผลลัพธ์หน่อยนะ มันก็คือน้ำตาลแหละคุณ ถูกต้อง น่าเสียดายจังนะแขกจากต่างแดนครั้งนี้ขาดไปนิดเดียวเอง เอ้ามันเป็นส้มเหรอ เอ้า ไม่สิ ไปม่อนจำได้ว่าคำตอบพวกเราถูกนะ โอ้คนที่ตอบผิดก็มักจะคิดว่าตัวเองตอบถูกอยู่แล้ว นี่เป็นเรื่องปกติ บททดสอบสุดท้ายกับก่อนหน้านี้มันไม่เหมือนกันเลย เรื่องของความยากอะนะ ทั้งๆที่เป็นบททดสอบสุดท้ายแล้วแท้ๆจะดูเหมือนจะง่ายเกินไปสินะ แขกตัวน้อยที่บินได้ท่านนี้ลองถามตัวเองดูสิว่า ไม่เคยคิดแบบนี้จริงๆหรอ เออเออก็มีความคิดแบบนั้นอยู่บ้าง โดนหลอกแล้วไปม่อนถึงได้บอกไงว่านี่คือบททดสอบของผู้กล้า มันไม่ได้ผ่านกันง่ายๆหรอกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันให้พวกเธอลองทดสอบฟรีอีกครั้งก็แล้วกัน เท่านี้พวกเธอก็เข้าใจแล้วล่ะความยากของบททดสอบสุดท้ายอ่ะ จริงเหรอ ครั้งนี้ไม่ต้องใช้โมล่าหรอ <laughs> ไปม่อน ในเมื่อให้ทดสอบฟรีงั้นพวกเรามาลองดูอีกครั้ง ของฟรีไม่มีในโลกนะ มันก็ไม่แน่ยังไงลองดูไม่เสียหาย งั้นบททดสอบสุดท้าย <laughs> บททดสอบสุดท้ายนะ ถ้าเป็นครั้งที่สอง เริ่มกันเลยไหมฮะ คราวนี้ต้องระวังตัวไว้นะ กูกู นั่นมันน้องมีอะไรอยากจะพูดหรอ มีสีส้มนี่ไงคุณ น้องอยากพูด น้องอยากพูด มันมีสีส้มอยู่ ได้ เดี๋ยวเราคุย คุยกับน้อง แต่ตอนเนี้ย เราจะคุยกับน้องไม่รู้เรื่อง เราต้องสถิตร่างก่อน น้องคือเรา เมื่อไรแขกจากต่างแดนทั้งสองจะรู้ว่าบททดสอบมันหลอกลวงมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเจ้านักต้มตุ๋นคนนี้หลอกใช้ฉันหลอกคนไปเยอะแต่ลูกฉันถูกขังอยู่ในนั้นประตูถูกเปิดแล้วนั่นเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเอ๊ะหรือจะเป็นตอนที่แขกจากต่างแดนสองคนนั้นเข้าใกล้เมื่อกี้เอาล่ะฉันรู้แล้วว่าควรทำยังไงฮือคนหลอกลวงคนอื่นสมควรได้รับบทลงโทษที่สะสมเล่นเกมนั้นต่อไปเถอะคราวนี้ฉันจะทำให้ชาวเผ่านักต้มตุ๋นเจ้าเล่ห์นั้นแพ้ราบคาบเลย ว่าแต่อันนั้น <laughs> เมื่อกี้มันอันไหนนะ <laughs> โทษโทษ <laughs> โทษโทษเมื่อกี้มันอันไหนนะ เอาสีแดงก่อนคุณสีแดงใช่ไหมเสร็จแล้วเมื่อกี้มันสีส้มตรงกลางเนาะเราเอาสีฟ้าตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้สีส้มใช่ไหม สีเหลืองกับสีแดง เสร็จแล้วก็เป็นสีส้มตรงนี้โอเคอันนี้น่าจะถูกแล้วมา อืมบททดสอบสุดท้ายในช่วงเวลาอันตรายเตรียมคำตอบไปยังเตรียมไว้แล้วฮะขอดูผลลัพธ์หน่อย นี่ไง เหมือนกันเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นมันใช่เหรอเนี่ย ทำไมจะไม่ใช่เราอืมเจ้าอิโตบิโซเลียนป้านี่แกไม่ห่วงลูกของแกเลยเหรอไงแหวก เฮ้ยเมื่อกี้พวกเราสังเกตเห็นว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็เลยช่วยน้องอิโตมิเซาเลียนตัวนี้ออกมาแล้วน่ะที่แท้ก็เป็นบททดสอบของนักต้มตุ๋น ถ้าฉันนึกว่าคนต่างแดนจะเป็นแกะอ้วนสองตัวไม่นึกเลยว่าเป็นพวกหาเรื่องแหวก <laughs> น้องน้องร้องเบาๆน้องเหนื่อยคุณโอเคฉันผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้วคืนเงินมาเดี๋ยวนี้ใช่ละครั้งละห้าร้อยโมล่าหลอกไปมอนตั้งหลายครั้ง โอเคทั้งสองท่านรับนี่ไปสิเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แหวะไม่เรียบร้อย โอ้ พี่ชายสาวเรียนไม่สิพี่สาวมีอะไรก็พูดกันดีๆนะวะ ลูกของคุณน่ะฉันให้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกับมันแถมยังมีอาหารกับน้ำดื่มด้วยฉันถือเป็นผู้มีพระคุณนะ ถึงขั้นนี้แล้วยังปากดีก่อฮะแหวะ <laughs> น้องน้องขู่นะกลัวมากจริงๆคุณไม่เนาะ <laughs> อิกโตมิซาเลียนกระพือปีกไปข้างหน้าแล้วอากาศเย็นเยือกก็ล้อมรอบนักต้มตุ๋นที่กักขังน้องลูกเขาไว้อะไม่ช้านักต้มตุ๋นคนนั้นก็วิ่งหนีไปภายใต้กรงเล็บอันแหลมคมของซาเลียนนะคะ หลังจากนั้นอิกโตมิซาเลียนก็โค้งคำนับขอบคุณพวกเราและพาน้องตัวน้อยจากไป พี่เจ้าหมานี่หลอกเอาเงินไปม่อนไปตั้งหลายโมลาสมน้ำหน้า กองเสร็จสิ้นความสำเร็จจงตื่นตัวและระมัดระวัง เรา เราโอเคได้ได้ได้หีบใหญ่เก็บเลยคุณ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปไปปกจะมีแค่เรากับตัวคนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ตรงนี้ อ๋อ ยังไม่ได้บอกจุดใช่ไหมคุณ อยู่ตรงนี้ค่ะ กระโดดลงมานิดนึงเนาะ แล้วก็ อ่า เออ เล่นได้เลยตามสะดวกนะคะ ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ได้ใช้เวลานานมากเนาะคุณ ยกเว้นทำผิดแบบเรา <laughs> ก็ประมาณเท่าคลิปนี้แหละ แล้วชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ